สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูเรนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง Parts of an Essay ไปชมกันเลยค่ะ Parts of an Essay คือส่วนประกอบของเรียงความร้อยแก้ว ในการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ โดยส่วนประกอบของเรียงความร้อยแก้ว ก่อนจะเป็นเรียงความ จะมีส่วนประกอบย่อยๆ ดังนี้ค่ะ Character ตัวอักษรแต่ละตัวรวมกันเป็น sentence ประโยค ประโยคนั้น มีส่วนประกอบคือ ประธานบวกกริยา หรือบวกกรรมและส่วนขยาย รวมกันเป็น word คำ อาจมีหลายพยางค์ก็ได้นะคะ จากนั้นรวมกันเป็น line บรรทัด และรวมกันเป็น paragraph ย่อหน้า ตั้งสนับสนุน topic sentence เดียวกัน รวมกันเป็น essay เรียงความ หรือร้อยแก้ว และบางครั้งอาจจะเรียกว่า story หรือ passage เรามาดูคำถามที่มักจะพบบ่อยๆ ในการถามเกี่ยวกับ essay หรือ passage มีดังนี้ค่ะ How many are there in the essay? มีเท่าไหร่ในเรียงความ There are จำนวน บวกหน่วย แปลว่า มี Count in the นับ ใน How many syllables are there in the word? คำนี้มีกี่พยางค์ There are จำนวน syllables มีพยางค์ What does the word in line mean? คำว่าในบรรทัดที่มีความหมายว่าอย่างไร It means ตามด้วยความหมาย มันหมายความว่า What do you think ตามด้วยคำ means คุณคิดว่าคำนี้มีความหมายว่าอย่างไร It means ความหมาย มันหมายความว่า Which word is a synonym of the underlined word? คำไหนที่มีความหมายเหมือนคำที่ขีดเส้นใต้ It is คำที่มีความหมายเหมือน มันคือ Find or circle the synonym for the underlined word. คำไหนมีความหมายเหมือนของคำที่ขีดเส้นใต้ It is คำที่มีความหมายเหมือน มันคือ Find or circle the synonym for the underlined word. คำไหนที่มีความหมายเหมือนของคำที่วงกลม Parts of an essay เรียงความในภาษาอังกฤษแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ คือ Introduction บทนำ Body เนื้อเรื่อง และ Conclusion บทสรุป เรามาดูรายละเอียดของแต่ละส่วนกันค่ะ Introduction บทนำ จะเป็นการเปิดเรื่องเพื่อให้ผู้อ่านได้ทราบถึงใจความหลักที่ผู้เขียนต้องการนำเสนอ ต้องมี thesis statement ที่แสดงถึง main idea ของเรื่อง Body เนื้อเรื่องประกอบด้วย paragraph มักมีมากกว่าหนึ่ง paragraph เนื้อเรื่องเพื่อให้รายละเอียด แต่ละ paragraph จะมี topic sentence ซึ่งนำเสนอประเด็นหลักเพียงหนึ่งประเด็นต่อ paragraph เท่านั้น และแต่ละ paragraph จะต้องมี topic sentence supporting detail เนื้อหาขยาย topic และ concluding sentence ประโยคสรุปของ paragraph Conclusion บทสรุป ต้องมี closing sentence ที่กล่าวย้ำ thesis statement หรือ main idea นะคะ อาจให้ความคิดเห็นเพิ่มเติม หรือข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ได้ และเมื่อถึงหน้านี้นะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียน English Exercise มาด้วยค่ะ เราจะมาดู Exercise ที่ สิบเอ็ด กันนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม ในหนังสือเรียน English Exercise ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปพร้อมๆกันกับการดูคลิปเลยค่ะ เพราะว่าจะมีคำศัพท์หลายคำที่นักเรียนไม่เคยพบและยากค่ะ ซึ่งครูเอ็มก็จะอ่านออกเสียงในแต่ละคำศัพท์ พร้อมแปลความหมายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Exercise ที่ ยี่สิบเอ็ด Read the passage and answer the questions. My favorite festival. เรามาดูบทนำนะคะ Generally, Christmas is celebrated on December the twenty-fifth all over the world. It is a celebration of the remembrance of the birth of Jesus Christ, who is supposed to be the Savior and Redeemer of the world.
เรามาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ Generally โดยทั่วไป Celebration การเฉลิมฉลอง Remembrance การรำลึกถึง Birth การเกิด Supposed to be ถูกทำให้เชื่อว่าเป็น Savior ผู้ช่วยชีวิต ผู้ช่วยให้รอด Redeemer ผู้ไถ่บาป เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหมเอ่ย เดี๋ยวเราลองมาแปลพร้อมกันนะคะ โดยทั่วไปในวันคริสต์มาสหรือวันสมโภชพระคริสตสมภพ จะถูกจัดและเฉลิมฉลองในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี ทั่วโลก วันคริสต์มาสเป็นการเฉลิมฉลองเพื่อเป็นการรำลึกถึงการประสูติของพระเยซู ผู้เป็นศาสดาสูงสุดของชาวคริสต์ทั่วโลก ผู้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อช่วยให้มนุษย์รอดพ้นจากการทำชั่ว และช่วยไถ่บาปต่อมนุษย์โลก Christians believe that Jesus Christ was born in a manger at Bethlehem in Israel about two thousand years ago. That event is remembered on this day. Christians make Christmas cribs in resemblance of Bethlehem manger and adorn it with decorated Christmas trees, lighted lamps, and stars. Believe that เชื่อว่า Manger รางหญ้า Event เหตุการณ์ Remembered ระลึกถึง Cribs เตียงนอนเด็ก Resemblance ความคล้ายคลึง Adorn ประดับประดา Decorated ที่ตกแต่ง Lighted lamps ดวงไฟ เราลองมาช่วยกันแปลในย่อหน้าที่สองนี้นะคะ ชาวคริสตชนเชื่อว่าพระเยซูประสูติในรางหญ้าที่เมืองเบธเลเฮมในอิสราเอล ราว สองพัน ปีก่อน จากเหตุการณ์นั้นจึงได้เกิดเป็นการระลึกถึงวันที่พระเยซูประสูตินั่นเอง ชาวคริสต์จะจัดเตียงนอนของเด็กในรางหญ้าที่มีความคล้ายคลึงเหมือนที่ที่พระเยซูได้ประสูติ และจะประดับตกแต่งอาคารสถานที่หรือบ้านเรือนของตนด้วยต้นคริสต์มาส หรือที่นักเรียนรู้จักนั่นก็คือต้นสน และประดับประดาด้วยโคมไฟประดับและดวงดาว A significant aspect of Christmas is the greeting and wishes which are sent to friends, relatives, and well-wishers. Christmas cards have become so universal that today men of all religions and castes send them to their friends and relatives. On this day, people exchange greetings and share meals. Significant ที่มีความสำคัญ ที่มีความหมาย Aspect ด้าน มุมมอง ในแง่ Greeting คำอวยพร Wishes ความหวังดี ความปรารถนาดี Relatives ญาติพี่น้อง Well wishers ผู้ปรารถนาดีต่อผู้อื่น Religions ศาสนา Castes ชนชั้น ฐานะในสังคม Exchange แลกเปลี่ยน Meals มื้ออาหาร ในอีกแง่มุมหนึ่งที่เป็นการบรรยายลักษณะของกิจกรรมวันคริสต์มาสได้ดีนั้นก็คือคำอวยพรและความปรารถนาดี ซึ่งจะส่งไปยังเพื่อน ญาติพี่น้อง และผู้ปรารถนาดีต่อผู้อื่น การส่งการ์ดอวยพรในวันคริสต์มาสไปยังเพื่อน หรือญาติพี่น้อง ทุกศาสนาและทุกชนชั้น วรรณะ กลายเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก ในวันคริสต์มาสนี้ ผู้คนทั่วไปจะแลกเปลี่ยนคำอวยพร โดยการส่งการ์ดและรับประทานอาหารมื้อพิเศษ Christmas is thus a festival of joy. It is characterized by sharing of meals with friends and dear ones. It binds people. In a world beset with communalism, racism, and war, this festival can heal wounds, bring people together, and establish a world of peace and harmony. That is why many people like this feast, and that is the reason why Christmas is my favorite festival. Thus ดังนั้น Joy ความปิติยินดี Characterized บรรยายลักษณะ Sharing การแบ่งปัน Binds ผูกพัน Beset ห้อมล้อม รุมเร้า Communalism ระบบการจัดองค์กรทางสังคม Racism การเหยียดเชื้อชาติ Heal รักษา เยียวยา Wounds บาดแผล Establish สร้าง Peace ความสงบ Harmony ความสามัคคี Feast งานเลี้ยง Favorite ที่ชื่นชอบ ดังนั้นวันคริสต์มาสจึงเป็นเทศกาลของความปิติยินดี นอกจากนี้ยังเป็นกิจกรรมที่ทุกคนในครอบครัวได้มาทานอาหารร่วมกัน หรือกับคนที่มีความรักให้แก่กัน อาจจะเป็นเพื่อนหรือญาติพี่น้อง เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ผู้คนในโลกที่ถูกห้อมล้อมด้วยสังคมชนชั้น การเหยียดเชื้อชาติหรือสงคราม เทศกาลนี้จึงสามารถช่วยรักษาหรือเยียวยาบาดแผลได้ นอกจากนี้เทศกาลคริสต์มาสยังนำพาผู้คนและสร้างความสงบสุข ความสามัคคีมาสู่มวลมนุษยชาติ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผู้คนในโลกนี้ จึงชื่นชอบเทศกาลคริสต์มาส และยังเป็นเทศกาลที่ฉันชื่นชอบอีกด้วย หลังจากที่นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอออนไลน์เรื่อง Parts of an Essay แล้ว ครูจะมีแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน English Exercise ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า Exercise ที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้เรียนถ่ายรูปหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ใน Exercise ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนไม่มีหนังสือ ให้นักเรียน print ใบกิจกรรมออกมาทำ แล้วส่งตามแพลตฟอร์มตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ